ถ้าพระเจ้าได้สร้างโลกนี้ขึ้นมา ต้องบอกว่าพระเจ้าก็ไม่ได้สร้างโลกเราอย่างเป็นธรรม มีดินแดนอาณาจักรแห่งหนึ่งนะครับที่ถือกำเนิดขึ้นบนแหล่งทรัพยากรสำคัญของโลก นั่นก็คือน้ำมันนั่นเองนะครับที่ทำให้อาณาจักรแห่งนี้เนี่ยสามารถสร้างความมั่งคั่ง โดยใช้ต้นทุนที่ต่ำกว่าอาณาจักรแห่งอื่นๆของโลก ซึ่งอาณาจักรแห่งนั้นก็คือประเทศซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าเป็นดินแดนที่มีความลึกลับซับซ้อนด้วยการปกครองที่แปลกประหลาด ความมั่งคั่งแบบที่ใครๆเนี่ยต่างอิจฉาประชากรในประเทศของพวกเขานะครับ และนับตั้งแต่การก้าวขึ้นมาครองอำนาจของโมฮัมหมัดบินซัลมานนะครับ เขาก็ได้กลายเป็นบุคคลสำคัญทางการเมือง และธุรกิจใหม่ๆทั่วโลก สำหรับในรายการ Geek Book ใน อี พี นี้นะครับ จะมารีวิวหนังสือที่มีชื่อว่า Blood and Oil โมฮัมหมัดบินซัลมาน Ruthless Quest for Global Power นะครับ โดย Bradley Hope และ Justin Check เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Book. Reading is magic.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับ และนี่คือรายการ Geek Book นะครับ รายการที่จะมารีวิวหนังสือที่น่าสนใจนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมมีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ที่อ่านมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ นั่นก็คือหนังสือที่มีชื่อว่า Blood and Oil นะครับ ดังที่ได้กล่าวไว้ข้างต้น ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหนังสือที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับ มันเป็นเรื่องของการเมืองการหักหลังกันการแย่งชิงอำนาจกันในราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียนะครับ รวมถึงพลังของอำนาจ โดยเฉพาะด้านเงินตรานะครับ ที่ต้องบอกว่าทุนจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นทุนที่มีเงินมหาศาลนะครับ ที่มาจากธุรกิจน้ำมัน พวกเขาสะสมความมั่งคั่งมาอย่างยาวนานนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนประเทศประเทศหนึ่งนะครับ ที่เมื่อก่อนเนี่ยมีประชากรอาศัยอยู่เบาบาง มีการเชื่อมต่อกับโลกภายนอกเนี่ยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะเข้ามาแสวงบุญที่เมืองศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาอิสลามอย่างนครเมกกะนั่นเองนะครับ อย่างที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดี แต่ว่าเรื่องที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นนะครับ เมื่อประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีการค้นพบมหาสมุทรน้ำมันใต้ทะเลทราย ช่วยให้สามารถเปลี่ยนเมืองที่มีแต่กำแพงโคลนนะครับ ให้กลายเป็นมหานครที่ทันสมัยมีตึกระฟ้าและห้างสรรพสินค้าเกิดขึ้นมากมาย อย่างที่เราได้เห็นในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่อาณาจักรเดียวนะครับ อาณาจักรแถบนั้นทั้งหมดเนี่ยก็ร่ำรวยขึ้นมาด้วยเรื่องของน้ำมันนะครับ เราจะเห็นบทบาทในหลายๆประเทศนะครับ ตอนนี้ก็อย่างกาตาร์เอง สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เองนะครับ ประเทศพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ร่ำรวยจากน้ำมันนะครับ พวกเขาเปลี่ยนทุนจากการได้รับมาจากน้ำมันเนี่ยก็แปลงมาเป็นสินทรัพย์อย่างอื่นนะครับ มีการลงทุนมากมายทั่วโลก ตัวอย่างในสโมสรฟุตบอลเองนะครับ เราจะเห็นได้ว่าประเทศเหล่านี้ก็เข้าไปลงทุนซื้อสโมสรยักษ์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ หรือปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ที่จะเห็นได้ว่าพวกเขาก็ขับเคี่ยวกันอยู่นะครับ ในเวทียุโรป โดยใช้เงินจากพวกน้ำมันเหล่านี้แทบจะทั้งสิ้นนะครับ รวมถึง อย่างกองทุนที่น่าสนใจนะครับที่เป็นกองทุนด้านเทคโนโลยีที่สำคัญมากๆของโลกเราในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับก็คือกองทุน Vision Fund ที่มีการร่วมมือกับ SoftBank ของ Masayoshi Son ซึ่งเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะเล่าทั้งหมดนะครับไล่มาตั้งแต่การเสียชีวิตของกษัตริย์องค์ก่อนหน้านี้ครับก็คือกษัตริย์อับดุลลาที่ต้องบอกว่าพอมีการเปลี่ยนผ่านราชวงศ์เนี่ยมีการล้างบางล้างอำนาจกันอย่างหนักเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าสนุกมากๆนะครับที่เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการจัดการแย่งชิงอำนาจกันนะครับมีข่าวมากมายนะครับข่าวดังอย่างการนำเหล่าราชวงศ์ชั้นนำนะครับพวกเขามีทรัพย์สินมหาศาลทั่วโลกแต่สุดท้ายเนี่ยพวกเขาก็ต้องมาถูกขังนะครับที่โรงแรมริสคาลตันนะครับซึ่ง อำนาจใหม่นะครับก็คือโมฮัมเหม็ดบิลซัลมานอย่างที่ตามชื่อหนังสือนะครับก็คือเป็นเรื่องของการขึ้นมาครองอำนาจของโมฮัมเหม็ดบินซัลมานซึ่งคนคนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีผลกระทบต่อโลกเราอย่างมหาศาลนะครับโดยเฉพาะเงินทุนของเขาที่เข้าไปลงทุนในกองทุนอย่าง Vision Fund ซึ่งสตาร์ทอัพมากมายนะครับใหญ่ๆของโลกเราเนี่ยที่ได้รับเงินทุนมหาศาลจริงๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่มาจากกองทุน Vision Fund ของ SoftBank นะครับ ซึ่งสัดส่วนที่สูงที่สุดก็มาจากเงินของอาณาจักรซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันส่งผลกระทบต่อเทรนด์อนาคตของโลกเราหลายๆอย่างมากๆนะครับเขาลงทุนมากมายทั้งบริษัทยาทั้งเทคโนโลยียานยนต์แบบขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับเทคโนโลยีโดรนเทคโนโลยีใหม่ๆมากมายนะครับที่เป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคตเนี่ยตอนนี้เนี่ยกองทุนนี้ก็เข้าไปลงทุนตัวอย่างในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีเงินก้อนใหญ่จากกองทุนนี้เข้าไปลงทุนใน Grab นั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าใครที่ได้รับเงินทุนจากกองทุนนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าค่อนข้างที่จะอนาคตรุ่งมากๆนะครับเพราะว่าเป็นเป็นเงินทุนที่มหาศาลมากๆนะครับเรียกได้ว่าหากสตาร์ทอัพใดนะครับที่เป็นคู่แข่งกับ สตาร์ทอัพที่มี backup จากกองทุนนี้ผมว่าแนะนำให้ถอนตัวไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะไปสู้ทุนพวกเขาได้อยู่แล้วนะครับเขาสามารถทุ่มเงินมหาศาลออกมาแจกโปรโมชั่นแจกเงินต่างๆมากมายนะครับเพื่อเรียกสมาชิกเข้ามาในระบบซึ่งหลายๆหลายๆธุรกิจนะครับที่ได้รับเงินลงทุนเนี่ยก็ใช้เงินจำนวนนี้เนี่ยไปอัดโปรมากมายนะครับเราจะเห็นได้ว่าพวกเขาได้เปรียบนะครับหากได้รับเงินทุนจากกองทุน Vision Fund ซึ่งตัวผมเองมองว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้แข่งกันที่ความสามารถอย่างเดียวแล้วนะครับมันอยู่ที่กองทุนที่ backup เราอยู่ด้วยนะครับว่ามาจากไหนรวมถึงการเข้ามามีบทบาทนะครับในการพัฒนาประเทศยกระดับซาอุดิอาระเบียขึ้นมานะครับมีการเปลี่ยนแปลงด้านวัฒนธรรมหลายอย่างมากๆนะครับจากการขึ้นมาครองอำนาจของมูฮัมหมัดบิลซัลมานนะครับซึ่งสามารถไปอ่านดูได้นะครับรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากๆมีโปรเจกต์ใหญ่ๆมากมายนะครับการสร้างเมืองใหม่ที่เป็นเมืองแห่งเทคโนโลยีล้วนๆนะครับอย่างเมืองนีออมซิตี้นะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเคยผ่านสายตาในข่าวมาบ้างแล้วนะครับสำหรับใครที่ติดตามเรื่องราวทางด้านเทคโนโลยี หรือข่าวที่ดังกระฉ่อนโลกมากๆนะครับ อย่างการเสียชีวิตของจามานคาชอกกีนะครับที่เป็นนักข่าวชื่อดังนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นศัตรูของราชวงศ์ใหม่นะครับที่ค่อนข้างเป็นนักข่าวชื่อดังนะครับมีคอลัมน์ที่เขาเขียนในหนังสือพิมพ์ชื่อดังในสหรัฐอเมริกาอย่างวอชิงตันโพสต์ด้วยนะครับแต่ว่ามักจะโจมตีไปที่กลุ่มอำนาจใหม่ของประเทศซาอุดิอาระเบียนั่นคือกลุ่มของโมฮัมหมัดบินซัลมานนั่นเองนะครับก็ทำให้ชะตากรรมของเขาเนี่ยก็ต้องเสียชีวิตไปนะครับแต่ว่าเรื่องรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยก็สามารถไปอ่านกันได้นะครับมีรายละเอียดเยอะมากนะครับในเรื่องนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่าโลกเราเองเนี่ยมีเพียงผู้นำไม่กี่คนนะครับที่มีทั้งอำนาจเงินตราและการตัดสินใจต่างๆเนี่ยจะส่งผลกระทบรุนแรงต่อความเป็นอยู่ของคนทั้งโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเช่นน้ำมันหรือการเปลี่ยนแปลงต่างๆของโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีที่ใช้เงินทุนของกลุ่มทุนเหล่านี้นะครับมาทำให้โลกเราเนี่ยน่าอยู่ขึ้นนะครับผ่านนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายทั่วโลกแม้เรื่องราวเนี่ยจะมีด้านลบอยู่บ้างนะครับแต่มันก็ทำให้เราได้เข้าใจถึงกลุ่มผู้นำรุ่นใหม่นะครับที่ถือว่ามีความทะเยอทะยานที่สุดคนหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะครับและชายผู้นี้เนี่ยชายที่มีชื่อว่าโมฮัมหมัดบินซัลมานเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญต่อโลกเราในอีกหลายทศวรรษข้างหน้าอย่างแน่นอนนะครับก็ลองไปอ่านกันได้นะครับรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแต่ว่าอ่านสนุกมากๆนะครับเพราะว่ามีการนำมาเรียบเรียงใหม่โดย Bradley Hope นักเขียนชื่อดังอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อยากแนะนำให้ไปลองอ่านกันนะครับสำหรับ เรื่องราวของการรีวิวหนังสือ Blood and Oil ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวเทคโนโลยีใหม่ๆข่าวธุรกิจเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับที่ผมจะมาอัปเดตผ่านพอดแคสต์ให้ฟังเนี่ยก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ